สวัสดีจ้า เพื่อนเพื่อนคนดูทุกทุกๆคน วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเล่นเกม ดอกไม้ไฟไวนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาตามล่า scatter กันเลยทุกคนไปเริ่ม เริ่มเลย เดี๋ยวเราเริ่มที่ เริ่มที่ยี่สิบไปเลยอะทุกคน แบบใจใจหมุนไปเลยสามสิบรอบไป ลุ้นยาวๆ ไป let's go เออแปดสิบมาว่ะ มาอีกมาอีกมาอีก อันนี้วันนี้เรามาแบบตั้งใจตามล่า scatter เลยทุกคนบอกเลย ไม่ได้ไม่เลิกนะวันเนี้ย ไป let's go เลยอย่างเงียบดิ อย่างเงียบดิวะพี่ใจไม่ดี โอ้โห โอ้ เออ scatter มาล่ออีกแหละ เออตองเคไปดีตองเคไปดี เฮ้ยเฮียกูลุ้น มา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  ขอสักทีเถอะ สักทีเถอะ โอ้โหเดินผ่านไปแบบหน้าตาเฉยมาก เลือดเย็นมากเลยนะไอ้ scatter ไปจ้าไปต่อไปต่อ เฮ้ยเชี่ย โอ้
Oh my god! Wow!
บอกเลยวันนี้มากับดวงเท่านั้นนะจ๊ะ ไป โอ้โห โอ้โหก็ล้มกระดานไปเลยสิจ๊ะแม่ เออ นี่ขนาดดอกแรกนะบอกเลย ขนาดดอกแรกนะ มาอีกมาอีกมาอีกเออ เออให้มันได้หนีดิวะ เออเออเออมาอีก เออ สุดจัด บอกเลยเรื่องนี้เขาแตกจริงไรจริงนะทุกคน ใครอยากเล่นด้วยกันก็คือแบบ ติ้มเลย โอ้โหเฮียแตกดีจัด รอบสุดท้าย รอบสุดท้าย เออดอกสุดท้ายก็ขอหน่อยดีวะ โอ้โห อี โอ้โห อือหือเป็นไงทุกคน โคตรสุด ไปต่อนะจ๊ะไปต่อ ของเรายังไม่หมดเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อที่เก้าบาทนะจ๊ะ ตอนนี้เราจะเล่นเก้าบาทนะ แบบล้างล้างเมื่อกี้มันแตกดีจัดเนาะ ตอนนี้เราก็จะไม่เล่นเยอะนะ เก้าบาทไปเลย เออเก้าบาทก็ยังมาคิดดู ขอ scatter อีกรอบได้ไหมแม่ ปลื้มปริ่ม ปลื้มปริ่มปลื้มใจ ห้าบาทสิบบาทเราก็เอานะทุกคน เออมันก็ได้อยู่นะแก มามามา ยาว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  เออตรงเคไปดิครับ เฮ้ยเหี้ยลุ้น เฮ้ยมาดิ มาดิ มาดิโอ้ตอนนี้ไม่มาทุกคนไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะจ๊ะลุ้นกันไปต่อยาวๆ เอ้ยมาว่ะ เออไม่ใช่ไม่ใช่ มาเลยวะ เออสองบาทกูก็เอาแหละ สองบาทกูก็เอาแหละ สอง อืม โอเค โอ้ยเนี่ย เออ ก็ถือว่าได้อยู่นะ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวไปก่อนแล้วนะจ๊ะทุกคน เอาไปซื้อกับคงกับข้าวไปเป็นค่าขนมเนาะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะจ๊ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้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 งนะจ๊ะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากเล่นที่เดียวกันนะ ก็จิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ ไปก่อนแล้ว บาย